สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งอินวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ขณะนี้ลุงบุญส่งก็กำลังต้อนควายเพื่อที่จะให้ไปและเล็มหญ้า ในท้องทุ่งในเรื่องของ การพัฒนาตัวเองและการพัฒนาในเรื่องของ อาชีพนะครับนะ อันนี้เป็น ตัวอย่างอีกอาชีพหนึ่งลุงบุญส่ง ไม่ได้ ในเรื่องของการอวดตัวหรือในเรื่องของ การที่จะ เอาในเรื่องคลิปหรือเอาในเรื่องของ ผลประโยชน์นะครับนะแต่มันก็หนีไม่พ้นในเรื่องของกำลังใจครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าควบคู่กันไป ในเมื่อ เราพูดแล้วนะครับนะไม่มีใครดูไม่มีใครฟัง ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรใช่ไหมครับ แต่ลุงบุญส่งนั้น พยายามที่จะให้ข้อคิด ให้แนวคิด ให้ในเรื่องของความรู้และประสบการณ์ ที่ให้ท่าน ได้รู้ถึงว่าการพัฒนาอาชีพนั้น ไม่ว่าอาชีพไหนๆนะครับนะท่านต้อง พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องครับ แล้วสำรวจตัวเองว่าตัวเองนั้นมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไร ก็ต้องพยายามนะครับนะ ตรวจสอบให้รู้เราก็ต้องแก้ในจุด อ่อนของเรา ในจุดแข็งเราก็ พยายามเสริมต่อในเรื่องของการพัฒนาอาชีพครับ การที่จะดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จนั้น ไม่ใช่ว่า จะทำเพียงครั้งสองครั้งหรือ ทำเพียง เล็กๆน้อยๆก็จะประสบความสำเร็จนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เขา นะครับนะ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจผิดคิดว่า ทำแล้วมันจะ ร่ำรวยในทีเดียว มันไม่ใช่ครับ มันจะต้อง ค่อยเป็นค่อยไปค่อยพัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับนะทีละเล็กทีละน้อยสะสมทั้งความรู้และประสบการณ์ เพื่อที่จะดำเนินไปสู่ในเรื่องของความสำเร็จครับ นี่ลุงบุญส่งเริ่มต้นจากปี 2530 32 33 นะครับนะขณะนั้น ราคาควายค่อนข้างที่จะถูก ลุงบุญส่งซื้อลูกควายมานะครับนะเพศเมีย7ตัว แล้วก็เป็นแม่ควายหนึ่งตัวนะครับพร้อมทั้งติดลูกมา แล้วต่อมาก็ซื้อเพิ่มเติมที่ผมได้ออกคลิปไปนั่นก็คือ เขาเรียกว่าลุงบุญส่งเรียกว่าแม่นิโกรเพราะเป็นลูกผสมของนิโกร นะครับนะ ได้พ่อเสาติดท้องมาที่ผมออก แล้วก็จะออกในเรื่องของพ่อเสาต่อไปว่า พ่อเสานั้นสร้างเรื่องรายได้ให้กับลุงบุญส่งนั้น มากมายพอสมควรนะครับนะ นี่เป็น ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ท่าน ได้มองถ้าท่านรักอยากจะมีอาชีพการเลี้ยงควาย ลองศึกษาคลิปที่ลุงบุญส่งนั้นนะครับนะได้พูดออกมาได้นำเสนอออกมานั้น นั่นคือหลักการพัฒนาพึ่งลำแข้งของตัวเอง ประยุกต์ใช้กับหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับนั่นก็คือ หลักอิทธิบาทสี่นะครับนะ อิทธิบาทสี่นั่นก็มีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาฉันทะนั่นก็คือความรักใคร่ในอาชีพนั้น นะครับ ฉันทะวิริยะนั่นก็คือความเพียร นะครับนะ พยายามในอาชีพนั้นนะครับนะว่ามันมี จุดอ่อนจุดแข็งอย่างไรเราก็ เพียรพยายาม จิตตะก็เอาใจจดจ่อเอาใจใส่ ในเรื่องของอาชีพนะครับนั้นๆไม่เฉพาะแต่เป็นการเลี้ยงควายอย่างเดียว ทุกๆอาชีพนั้นเป็น สิ่งสำคัญที่จะต้องเอาหลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้ครับ จิตตวิมังสานั่นก็คือมันนะครับนะมัน เขาเรียกว่ามันตรึกตรองหรือมันพิจารณาว่า ในเรื่องของ เราดำเนินอาชีพนั้นมันมีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไร เราก็แก้ไขในเรื่องของจุดอ่อนว่าที่เรา หาเงินไม่พอใช้หรือใช้จ่ายไปแล้ว ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับนะขึ้นมา มีแต่ในเรื่องของใช้จ่ายหมดไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะพึ่งพา ในเรื่องของอาชีพนั้นๆได้เราต้องพิจารณาครับ แล้วก็เสริมด้วยเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงขององค์สมเด็จของรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลนะครับนะ ที่ท่านได้ให้แนวคิดให้เรื่องแนวปรัชญาในเรื่องของการดำเนินชีวิตมาแล้ว นั่นแสดงว่า ท่าน ในเรื่องของเป็นปราชญ์หรือเป็นเทวดาที่ให้พี่น้องประชาชนคนไทยนั้น ตื่นตัวตื่นรู้นะครับนะเพื่อที่จะมาสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจ ท่านพูดเอาไว้นะครับนะเมื่อปี 2540 นะครับนี่ปี 2560 65 นะครับ 62 63 นั่นก็เริ่มเจอมาแล้วครับนะวิกฤต เห็นไหมล่ะครับนะท่านพูดไว้ไม่เท่าไหร่เราก็ได้เห็นแล้วว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั้นสามารถที่จะพึ่งพาลำแข้งของตัวเองพึ่งพาตัวเองได้ นั้นเป็นสัจธรรมนะครับอย่างแน่นอนแล้วก็บวกกับหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ลุงบุญส่งประพฤติปฏิบัติมานั้นพิสูจน์ได้ว่าชัดเจนครับไม่มีผิดพลาดในเรื่องของ คำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครับ แล้วก็บวกกับด้วยหลักธรรมคำสอนของ พุทธศาสนาของเรา นั่นก็คือในเรื่องของการใช้อิทธิบาทสี่และหลักธรรมอื่นๆบวกควบคู่กันไป ทำให้ลุงบุญส่งมีลุงบุญส่งในวันนี้ก็เพื่อที่จะเป็นวิทยาทาน นะครับนะให้ท่านได้เก็บเอาไปคิดเก็บเอาไปพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้น รอดพ้นจาก วิกฤตเศรษฐกิจหรือรอดพ้นจากความยากจน เราอดทนต่อสู้นะครับนะอย่างหนักแน่นลุงบุญส่งเชื่อว่าทุกคนนั้นอยู่รอดปลอดภัยนะครับทุกๆคนถ้าเรา ไม่รีบปรับปรุงตัวเองไม่รีบในเรื่องของการพัฒนาตัวเองตั้งแต่วันนี้นั้นค่อนข้างที่ท่านจะอยู่ยากในโอกาสต่อไปครับ ครับอย่าลืมนะครับนะ กดกระดิ่งและ Subscribe ให้ลุงบุญส่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในเรื่องของการทำคลิปครับเพราะว่าการพูดออกไปแล้วไม่มีคนฟังไม่มีคนดูก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรครับ ต่อให้ ไม่ได้มากมายอะไรก็ขอให้ได้ตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปนั้นลุงบุญส่งก็ดีใจแล้วครับนั่นก็คือในเรื่องของการเพาะเมล็ดพันธุ์ในเรื่องของ ความรู้นะครับนะเมล็ดพันธุ์ของ เขาเรียกว่า ในเรื่องของ ดำเนินการมาแก้ปัญหามานั้น ประสบกับความสำเร็จชัดเจนไม่ต้องไปค้นคว้าหาที่ไหนเพื่อเพียงแต่ ปรับมาประยุกต์ใช้กับตัวเองเท่านั้นท่านก็จะประสบความสำเร็จครับ ครับขอบคุณครับวันนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ